เออตื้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 ออยู่บนคนเดียวละ กลางเป็นฟาติเคนอาเชอร์นะจ๊ะ บนสองตัวแน่เลยวะ ลู กระตุกชิบหายเลย อืม มาละกูทีเนี้ย ไม่เล่นนะรู้สึกว่าก่อนไปจะมีคนขอตัวนี้มา ขึ้นได้เล่นซะเลย รู้สึกว่าบนหายหนึ่งนะครับ
ศัตรูหายไป
มาแล้วครับ บนปุ๊บแม่งมาปั๊บเลย เฮ้ย ฆ่ากูสักทีเถอะ ฆ่ากูเถอะ ฆ่ากูเถอะ อื้อหือ ที่บ้านมีอีกไหม อ่าโคตรแรงเลยครับ เอาดิ โอ้โหแต่คิดไม่โดน เอาขวดไหมวะ สามสิบสิบห้า แวบ อืม
ขอโทษที
หนึ่งกดสองเลยเนี่ย
เอโนอะ
มีตัวฟาร์มไหมไม่มี เจ็บ ยังเจ็บ กิวอะไรวะเนี่ย รู้สึกว่าอัพหนึ่งก่อน
ระวัง ศัตรูหายไป
เอื้อ โคตรแสบ
เพโลเพโลระวัง
ไปลากคีบมันต้องเมเบน อุ้ย โอ้ เรื่องหกน่าจะได้ ทันเด อร์
First one in.
อ้าว
ยอด
ได้ไปแล้วหนึ่งครับ
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
โอ้โหเหี้ย skill ไม่ออก
Haste.
เอา skill หนึ่งแล้วกัน โหล่างทำไมเลนอื่นเขาหนัวจังวะ เดี๋ยวมันเดินอยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่งก็วูบไปเยอะ
เฮ้ยสี่เลย เช้าไม่ทันโทษทีดูไม่ได้
The Hellbird's bad at tower defense.
วูบไอ้ สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย โคตรงง กูนี่งงเลย โอ้เลนกลางมันแน่นอนเอาดิเอาดิเอาดิไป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 
ของมาไหม
เลนกลางมันแน่นอน ไอ้เหี้ย นี่กะมาล้านเลยเนี่ย ทำไมแหลกจังวะ
กวนผิด เกือบโดนโอ้โหกวนตีผิดโทษที นายนายโทษทีโทษทีกวนตีผิด
โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
กวนตีพลาด
ปั๊มยาด่วนเลยครับ
ศัตรูหายไป
เฮ้ยคองไอ้เหี้ย มังกรกูแม่งก็ไปตีคองเฉยเลย เอาดิ
Hey, princess, go to another castle.
เฮ้ยค้างเน็ตหลุดเน็ตหลุดเน็ตหลุดไอ้สัสเน็ตหลุด ไอ้เหี้ย
My cake is not mine. Killtacular!
นี่ทันเดอร์อันตีออกมา
แม่งเน็ตหลุดเลยดิเมื่อกี้
อันตีไปแล้ว
มันน่าตายเนี่ย
เกือบวูบฮะ ออกอะไร เล่นเอลเดอร์ก็น่าจะโหดเหมือนกันนะตัวนี้ อย่างนี้ต้องลองนั่นไงเฮียมันบอกให้ออกเหมือนกันนะ อ่ามีเอลเดอร์ด้วยจังหวะเนี้ย ต้องบวกแล้วจังหวะเนี้ย ต้องบวกแล้ว ต้องบวกแล้ว ต้องบวกแล้วครับ
สวยสวยสวย
ไหนไหน โอ้ได้สองตัว เอลเดอร์มีประโยชน์ครับออกมาปุ๊บได้ใช้งานเลยเฮีย ล่าล่า เอาอะไรดีอะ ที่มันมีไพโลมีซูด ออกนูน่าจะดี น่าจะเป็นประโยชน์เดีย
Uh-oh, those waves are building up.
<laughs> ตายเลยเฮีย เพื่อนแม่งรับจบ ใครอะโอ้เก็บ double damage ไปแล้ว นี่เลือดกูจะหมดอะไรเนี่ย ซื้ออันนี้ปุ๊บ นี้อันนี้นี้ปุ๊บ ไปใครวะน่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
Welcome to your doom.
เอา เอา
สวยสวย
เมดเวนสวัสดี สวัสดีเมดเวน สวัสดี อืม ยามาส่งครับ ส่งให้ครบลูก แม่ น้องกลับไปแล้ววันเนี้ย
The Hellborn is bad at tower defense.
ยังไงออกจากเกม รีบออกไปไหนอะ ไม่มันเลย โอ้โหเฮีย ตีโคตรแรงอะ ปะปะปะเราไปออเลยครับ เพิ่งมาอ่านนะว่าแม่งคารามิตี้อันติแม่งออกคาถาฟ้าได้ด้วยเฮีย ผมยิ่งงงเลย แหมกูไปเกณฑ์อาหารสองเดือนแค่นี้แม่งปรับไปเยอะเลยครับ แต่แม่ง เพิ่มระยะการใช้ skill เป็นทั้งแผนที่ พ่อมึง โกงไปไหมไอ้เหี้ย ทั้งแผนที่เลยนะ อืมอะไรมันจะขนาดนั้น โคตรจะแก๊งอะ
The Hellborn is bad at tower defense.
อารมณ์ แบบ อยู่ไหนก็ตายอะ ช่วยเพื่อนได้ตลอดอะ เพื่อนอสี่เหมือนมีห้าอะไรประมาณเนี้ย ใครเนี่ย อ่าขอเข้ามาดูจัดไปครับผมใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย บิงมาติบิงมาติแน่นอนจังหวะเนี้ยกูรู้ เหี้ยไม่บิงไม่บิงกันติวะแหมเป็นกูนี่เก็บเรียบเลยเนี่ย หาสกอน พูดเลยวะสัตว์เปิดเสียงเบา เปิดเสียงเบาหรือมันพูดเบาวะ โอ้เบเฮไม่มีบิงไอ้เหี้ย โอ้โหวูบ วูบไอ้เหี้ย ไว้อะไร
Sit down, son.
โอ้โหล่างกำลังนัว ต้องบวกแล้วจังหวะเนี้ย
ได้อะได้หมดเลยนะ
ต้องบวกแล้ว
Just getting Your controller even plugged in? Try
มังกรไอ้สัส
Spectacular!
แต่พูดถึงว่าสวยอยู่เหมือนกันนะ skill หนึ่งกับ ulti อะไรแบบนี้ แต่ถ้าที่ติดใจอย่างเดียวคือ โมเดลเนี่ยใครออกแบบไว้เฮีย ออกแบบได้แบบไม่สวยอะแต่อย่างว่ายุคแปดบิตก็จะประมาณ
Waves are building up.
แต่ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่ที่สะสม
The Legion is bad at tower defense.
เสียงแม่งที่โอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มามาไม่ให้สู้ไม่เสียงกันเลยจังหวะนี้
Down square. It's super effective.
ตามมาโทษที
อิ่มไหมเนี่ย ขออิ่มได้ไหม อิ่มเถอะนะ อืม
วิ่งเข้าไปแล้วไม่ทันไม่ทัน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยโดนแล้ว
อิ่มกูแอะ
ปืด
ไอ้สัส
Give me my coins back!
มันดีเหมือนนะฮะหลังจากที่ไม่ได้เล่นสองเดือน อี ซีเรียสนะเป็นเกมเกมนะจ๊ะหรือว่าเล่นคลายเครียด กลับมาอีกครั้งไอ้สัตว์ อ้าว อ้าวสวัสดี เหี้ยไอ้เหี้ยอย่าอย่าอย่ามายุ่งกู
อุ้ยมันมี บี ที บี ว่ะโทษที
โอ้ยโอ้ย บี เค บีเหี้ย
ทำอะไรไม่ได้อะ
อ้าวสวยครับ พูดถึงก็กระตุกเหมือนกันนะ อย่างว่าการ์ดจอกาก แม่งไปเกณฑ์ทหารสองเดือนกลับมาทีการ์ดจอพัง กูนี่งงเลยครับ อย่างว่ามันก็มีพี่สาวมาแอบเล่นคอมแม่งโคตรเซ็งเลย เดี๋ยวเงินเดือนออกแล้วไปซื้อใหม่ครับ ตอนนี้ก็อัดคลิปได้นี่ก็ดีแล้วเนี่ย
กด หน้ากากทีนี้
The Hellborn is bad at tower defense.
ดาบทองได้ไหมเนี่ยสโลแกนผมต้องมีดาบทองเออไอ้เหี้ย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 ไอ้เออช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเอากูกลับด้วย
หน้ากากมีเว้ย
แม่ง อืมรู้สึกว่าจะโดนแก้หวานนะหน้าด้านหวานใหม่ <coughs> โอ้ยหืมโอ้โหสัตว์ยืนเป็นบอยแบนด์เลย
มีเจนแนเปิดให้ก่อนดิ
อันติไม่มีว่ะสามสิบวิ
เนี่ยตายแล้ว รอรีเจนแนกันก็ได้
เมื่อกี้ใช้อันติเล่นไปนะ <laughs> ลองของเขาทำอะไรอ่ะอืม
อย่ายืนใกล้คีบมากนะเดี๋ยวเจ็บ
ติดอย่างเดียวอ่ะ เบเฮมตัด skill ได้โห
โอเคโอเค
ping ขึ้นแล้วครับดูละ
ไหวบ้านนะตัวตีไกลอ่ะ
ตัวตีไกลจัดไปเพื่อน
พี่มาอยู่ไกลกันดิ
เออกูรอพวกมึงก่อนเลยกูตีได้ทุกที่อ่ะชั่วโมงเนี้ย
จัดการเอง
เอาไงไงเดี๋ยวตีให้
กูหกสิบตัว
มาดิมาดิมาดิ
ของ
เล็งไอ้ตัวไหนนะพี่ส่วนเบเฮอ่ะเออเปิดเบเฮให้หน่อย
อืมตัดเบเฮดีกว่าตัดเบเฮได้เกมนี้ง่าย
ชุดในเลยชุดใน
The Hellborn barracks overheated!
แตกไปหนึ่งครับ
ไม่กล้าเข้า
ไปแล้ว
The Hellborn barracks overheated!
ลงกลางนะ
โอ้รู้สึกว่าการ control หน้าจอกูนี่งงๆนะ
เฮ้ย ชาร์จเจ็บ
เอีย
Uh-oh, those waves are building up.
หวานครับหน้าด้านเฮ้ยมีวูบอะจังหวะเนี้ยมีวูบอะบอกเลยบอกเลยสัตว์ <coughs> อะไรอะไรซูดเป็นควยอะไรซีวูดแม่งไอ้ซีวูดกูเรียกซะดอทเอเลยเฮีย
เจ็บครับอันนี้เจ็บ
ปอมมาปอม
The Hellborn is bad at tower defense.
เก็บตังค์ฮะเกมนี้จะไม่มันถ้ากูไม่มีดาบทองตีตีตี เรียบร้อยครับ
The Hellborn barracks overheated.
สำนึกทุนเพื่อนซีเรียส ให้กูฆ่าดีแล้ว มับ
The Hellborn barracks overheated.
อ้าว สูตรไหนสูตรไหนไอ้สัตว์ สูตรไหนมึง โอ้โหข่วยเสียงลาย แม่งตกใจเลยเฮีย เฮ้ยอย่าพึ่งกูยังไม่มีดาบทอง
ชนะครับ
ดาบทองกูกำลังมา รอก่อนดิยิ่งจะรีบคอนไปไหนเรา ชวบ โอ้เม็ดเบนมาเม็ดเบนเม็ดเบน
The Hellborn barracks overheated.
เม็ดเบนหวัดดี หวัดดีหวัดดี ดี โอ้ยสังเวยดาบทองนี้เนี่ย <laughs> ติดโน เว้ย <coughs>
The Hellborn barracks overheated.
ออกโนมาเพื่อการนี้เลยปะเนี่ย โอ้ออกดาบทองมากูยังไม่ได้ฆ่าเลย ขอฆ่าหน่อยเถอะ ทำที่อะไรกันปะเนี่ย
หวานหวานหวานส้มให้หน่อย
ขอสักตัวเถอะ
หวานส้มหวานส้ม
แม่งกูยังไม่ได้ฆ่าเลยออกดาบทองมาเนี่ย
มันหายป่าเลยเมื่อกี้
นี่ไง
All your base are belong to us.
เว้ยไอ้เหี้ย จบเกมก่อน
Legion reached the credits.
ตีตีโอ้ย โอ้ย
My cape is not a lie.
โอ้ยโอ้ย
Killtacular! Flawless victory!
โอ้ย แม่งเอ้ย สกอร์อยู่ที่สิบสองตายสี่นะ แม่งไม่มันเลยดาบทองไม่ยังไม่ได้ฆ่าใคร
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับผม